สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It อีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะมานั่งเมาท์มอยนะคะ แล้วก็พูดคุยถึงข้อกังวลใจที่เฮนรี่เนี่ยเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบมาถามกัน แล้วก็พูดถึงกันบ่อยๆ นั่นก็คือเนี่ยน้องแมวตัวใหม่เนี่ยจะมาถึงบ้านแล้ว เราควรที่จะเตรียมตัวยังไง หรือแม้กระทั่งบางบ้านเนี่ยค่อนข้างกังวลเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่แล้ว มีแมวเจ้าถิ่นอยู่แล้ว ซึ่งบางทีเนี่ยน้องตัวนั้นนะคะ นิสัยจะค่อนข้างเก่าเลยทีเดียว เลยแอบเครียดว่าเอ๊ะจะเข้ากันได้ยังไง ควรเตรียมตัวยังไงบ้าง วันนี้นะคะเฮนรี่เลยค่ะเลยจะลองมาพูดคุยกับเพื่อนๆดูว่าวิธีในบ้านนะคะ แบบของเราเนี่ยทำยังไงนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเฮนรี่นะคะงอกแมวตัวใหม่มาอีกแล้วค่ะ น้องขี้อ้อนมาก แต่ก่อนอื่นนะคะ เราย้อนเวลาไปเมื่อคืนกันเลยดีกว่าสดๆเลยนะคะ เมื่อคืนตอนที่ไปรับน้องเนี่ยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ มีเรื่องนิดนึงนะคะ เบาๆไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านกักกันสัตว์แล้วนะคะ จะเห็นว่าเราใส่ชุดนอนกันทั้งคู่เลยค่ะ แพนกล้องให้เขาดูหน่อย <laughs> เราเนี่ยควรจะเจอน้องตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ แต่ว่า flight ที่บินมาถึงไทยเนี่ยมีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย ก็เลยทำให้มีการเลื่อนมา สามทุ่มค่ะ ตอนนี้ สามทุ่มแล้วก็ง่วงมาก ก็เลยเตรียมเตรียมรับน้องแล้วนอนเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วจะบอกว่าการมารับน้องแมวครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับเชลบี้รอบแรกที่เป็นเหมือน flight ที่เป็นแบบบินตรงเนาะ เพราะว่าอะไรให้พ่อโบอธิบาย
อันนี้อันนี้เป็นทราน transit เพราะว่ามันมันมันไม่มี flight ที่บิน direct มาไทยเลย
อืม
น้องจะต้องบินจากจากบ้านเกิดน้องมามอสโก จากมอสโกมากาตาร์มันน่าจะกาตาร์แล้วก็จากกาตาร์ก็มามาไทย
อืม ดีนะไม่ตื่นมาแต่งหน้าตอนเจ็ดโมงแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยไม่งั้นแต่งแต่งหน้าเก้อแล้วจริงๆวันนี้แต่งตัวสวยมากสุดท้ายก็แบบยอมแพ้มาแบบเร็วๆดีกว่าเพราะว่าเนี่ยก็ดึกดึกมากค่ะ แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ แบบไม่ให้ไม่ให้ติดคนอื่นว่า คือแบบ เงียบมากค่ะ ปกติบรรยากาศที่นี่จะแบบรถเยอะแล้วก็
เขาคืนไม่มีที่จอดรถเลยนะปกติ
เอาจริงๆวันนี้เราก็แอบเครียดเนาะเพราะว่าคิดดูควรจะไปรับน้องตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วอะแต่อันนี้สามทุ่มก็คือ
น้องบินมาประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ใช่ก็เลยแอบเครียดนิดหน่อย แต่ก็เดากันแล้วแหละเนาะว่าสภาพน้องก็คืออาจจะต้องมีการขับถ่าย
นี่เตรียมมาแล้ว
อยู่บ้างนะคะเตรียมมาแล้วเรียบร้อย
เตรียมมาแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันอีกทีตอนมาเจอน้องแล้วกันนะคะตู้มาแล้วแล้วตู้มาแล้วใช่ไหมอะ
ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ
ไม่ใช่คนเต็มเลยอะใช่ไหมอะ
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
มีกรงเลยมาดูมาดูมาดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า
เดินไปหาเขา
ตอนนี้ก็ได้รับน้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเช็คพวกเลขไมโครชิปว่าตรงหรือเปล่า ก็คือว่าถูกตัวหรือเปล่านั่นเอง แล้วก็เช็คพวกเอกสารการรับวัคซีนมาว่าถูกต้องไหม แล้วก็ใบเพชรตอนนี้ถูกต้องทุกอย่างแล้วมาดูน้องเร็ว สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องตัวเปียกมากค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันนะคะ
เดี๋ยวรีบกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
เจอกันที่บ้านค่ะ น้องมาถึงบ้านแล้วค่ะ น่าจะหิวพอสมควรเลย โอ้โห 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 โอ้โห
ที่เราต้องทานบาร์เพราะว่าน้องทานบาร์มาจากรัสเซียนะ
ใช่
ทำความสะอาดเรียบร้อย
ใช่ ตัวเปียกหมดเลย หางเปียกหมด หลังเท้าเปียกหมดนะคะ เพราะว่าฉี่ ก็เลยเอาพวกตัว dry foam bath มาใช้นะคะ จะเป็นแชมพูอาบแห้ง เช็ดทำความสะอาดน้องก่อน เพราะว่าถ้าจะจับอาบน้ำน้องตอนนี้ก็กระไรอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ ให้ใช้เวลาเนี่ยให้น้องเขาได้ปรับตัวไปก่อน อย่าเพิ่งรีบไปอาบน้ำอะไรที่พอจะทำได้ก็ทำไปก่อนนะคะ ตอนนี้น้องก็น่าจะหิวน่าดูเลยค่ะ <laughs> หิวมาก
มันแซ่บ
กลับมาที่ปัจจุบันนะคะ เช้าวันถัดไปเลยทุกคนคือเหนื่อยกันมาก เพราะว่ากว่าจะถึงบ้านกว่าจะเตรียมตัวทุกอย่างก็ค่อนข้างดึกเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะน้องปั๊บบ้าก็กลายเป็นสมาชิกตัวใหม่ในบ้านของเราแล้วเรียบร้อยค่ะ เรามาดูกันว่านะคะบ้านนี้เนี่ยวิธีที่เราจะจัดการทำยังไงเตรียมตัวยังไงนะคะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศนะคะ ความเครียดในบ้านเนี่ยลดลงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เฮนรี่จะแนะนำเลยคือพอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยรีบตรงเข้ามาที่โซนกักตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรงหรือตู้แมวแบบเฮนรี่อย่าพึ่งให้เขาเจอกันทันทีเด็ดขาด เข้าใจนะคะว่าเจ้าของเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบคิดว่ายิ่งเจอกันเนี่ยอาจจะทำให้น้องๆเนี่ยคุ้นเคยกันไวมากขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะน้องแมวตัวเก่าที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเขามองพื้นที่บ้านเนี่ยค่ะเป็นอาณาเขตของเขาคือ feel เหมือนเขาเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องอย่าพึ่งให้เขาเจอกันเด็ดขาดนะคะมิฉะนั้นนะคะจะเกิดอาการที่น้องๆเนี่ยตบตีกันได้สูงมาก อย่าไปเสี่ยงเลยค่ะ ฉะนั้นเราต้องบอกตัวเองเลยค่ะว่าเราเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบให้เขาไปเจอกัน ให้เวลาเขาเนี่ยได้อยู่กับตัวเอง ค่อยๆ ปรับตัวเองหน่อยนะคะ เพราะว่าไหนจะน้องแมวตัวใหม่เนี่ยต้องมาเจอกับ environment ใหม่ๆเนี่ยเขาก็เครียดนะคะ แล้วไหนจะน้องตัวเก่าเนี่ยที่ต้องมาเจอกับน้องแมวตัวใหม่เขาก็เครียดเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งหาเรื่องนะคะ ไปให้เขาเนี่ยกวนใจเพิ่มเลย อย่างที่สองนะคะที่สำคัญพอๆกันเลยคือการกักตัวค่ะอ่าเฮนรี่เคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็จะมาย้ำให้อีกรอบ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ถามเข้ามาเพิ่มนะคะ คือการกักตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นน้องแมวที่บินมาจากต่างประเทศเหมือนบับป้านะคะ แค่ต่างถิ่นเนี่ยก็ถือว่าการกักตัวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมาจากต่างจังหวัดต่างหมู่บ้าน ทุกตัวนะคะ ควรและต้องกักตัวค่ะเฮนรี่นะคะ ใช้คำว่าต้อง เพราะว่ามันคือการจัดการกับความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงเรื่องอะไร หนึ่ง เรื่องโรคเลยค่ะสำคัญมาก เราต้อง save แมวนะคะที่อยู่มาก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้องแมวตัวใหม่เนี่ยจะเอาโรคอะไรมาติดต่อบ้าง กักแป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ เพื่อเป็นการกักกันโรค ระหว่างนี้เนี่ยก็ถือซะว่าให้เขาเนี่ยได้ใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองในการปรับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆด้วย ในการกักตัวเนี่ยค่ะก็สามารถเลือกอะไรที่มันเหมาะสมแล้วก็สะดวกกับเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกรงนะคะ หรือว่าจะเป็นตู้แมวแบบเฮนรี่ก็ได้ รอบนี้นะคะเฮนรี่จัดมาสองตู้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อการใช้ในอนาคตด้วยเพราะว่าเฮนรี่เนี่ยตอนนี้ก็เปิดฟาร์มจริงจังแล้วนะคะ ก็จดทะเบียนอะไรแล้วเรียบร้อย ร้านตู้นะคะก็ Cat Box คูเป้นะคะ เวลาที่เขาเอามาประกอบเนี่ยไม่ได้มาเป็นตู้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเขาเอามาเป็นชิ้นส่วนเขาก็ยกมาประกอบชั้นบนอะไรให้เรียบร้อยเลยสะดวกมาก พี่ๆทุกคนก็น่ารักมากเลยนะคะ ค่าเสียหายประมาณ สามหมื่น กว่าบาท สองตู้นะคะ ถือว่าเก็บงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วปลั๊กเนี่ยเรา request ว่าให้เขาใช้ปลั๊กแบบว่าที่มีฝาปิดได้อะไรเงี้ยเพื่อความ safety อีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้ดีมาก อันนี้ชอบมากเลยนะคะ ไม่ใช่สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเฮนรี่เป็นคนโฆษณาให้เขาเองนะคะโอเคปะเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยเวลาที่น้องแมวตัวใหม่เนี่ยค่ะยังอยู่ในตู้เนี่ยเราสามารถเอาแมวตัวเดิมเนี่ยค่ะ มาคอยมองก็ได้นะคะ มาคอยมองมองว่าเอ๊ะไอตัวนี้คือตัวอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเอามาดมกลิ่นกันนะคะ ให้แค่มองมองกันเฉยๆให้แบบลองเชิงนิดหนึ่งว่าเอ๊ะจะถูกโฉลกกันหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูกันเฉยๆได้ หลังจากครบระยะการกักตัวแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เอาเขาไปตรวจโรคอีกทีหนึ่งว่าเขาเนี่ยสุขภาพดี ไม่มีโรคอะไรที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไปติดต่อกับน้องแมวตัวเดิมได้เนี่ยแหละค่ะก็ถึง step ต่อไปแล้วคือการที่ให้น้องเนี่ยค่อยๆเริ่มดมกลิ่นกันได้แล้วค่ะ ช่วงแรกให้ดมยังไงนะคะ อย่าเพิ่งเอาน้องแมวทั้งสองตัวเนี่ยมาใกล้กันนะคะ ให้ดมผ่านตู้ผ่านกรงก็พอค่ะ วันละนิดวันละหน่อยประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ให้เขาพอค่อยๆ คุ้นเคยกลิ่นกัน ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็คอยดูอาการก็ได้ว่าเชิงของน้องแมวตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ยดูพอที่จะเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ ผ่านไปสักพักเนี่ยค่ะ ก็ลองเอาของใช้แมวที่น้องแมวตัวเก่าเนี่ยจะชอบใช้บ่อยๆ เช่นที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาให้น้องแมวตัวใหม่เนี่ยลองนอนนะคะ เขาจะได้คุ้นเคยกับกลิ่นบ้าง step ต่อไปนะคะ หลังจากที่น้องเนี่ยดูคุ้นเคยกับสถานที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถลองปล่อยให้น้องเนี่ยเดินอิสระดูได้ แต่คำว่าอิสระณที่นี้นะคะ คือเราต้องคอย supervise หรือดูน้องอย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะคะ คือเราอะค่ะต้องคอยดูสถานการณ์ตลอดเวลาว่าเด็กๆเนี่ยมีการขู่ฟ่อฟอกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าน้องๆดูแบบว่าดุกันแปลกๆเนี่ยเราอาจจะลองดูโดยการใช้กรงสองอันนะคะ กรงหนึ่งใส่แมวตัวเก่าอีกกรงหนึ่งเนี่ยก็ใส่แมวตัวใหม่นะคะ แล้วก็ใส่กรงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จับชนกันนึกภาพออกไหมคะ แล้วก็ให้อยู่อย่างนั้นประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วคอยดูว่าน้องเนี่ยมีอาการที่มันดีขึ้นดีขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าทุกอย่างมันดูยากเหลือเกิน บางคนถึงขั้นบอกขนาดว่าลองมาทุกรูปแบบแล้วเนี่ยน้องแมวเนี่ยไม่เข้ากันสักทีดูแบบไม่ดีขึ้นเลย ไม่คุ้นเคยกันมากขึ้นเลยเนี่ยค่ะเฮนรี่ก็จะแนะนำตัวช่วยนะคะ ตัวนี้มันคือเฟลิเวนะคะ ตัวนี้นะคะตัวเฟลิเวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการช่วยปรับอารมณ์ให้น้องๆเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้น ลดอาการก้าวร้าวนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้ได้จริงค่ะ แต่ว่าข้อเสียคือจะแอบหมดไวไปนิดนึง ถ้าใครจัดมาเนี่ยก็จัดมาเผื่อสัก หนึ่งถึงสอง กระปุกก็ได้นะคะ เราก็มีหน้าที่แค่เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานของเขาเอง จริงๆมีในรูปแบบสเปรย์ด้วย
Okay.
แต่รู้สึกว่าแบบเสียบปลั๊กเนี่ยจะสามารถทำงานได้ effective มากกว่านะคะ ต่อมานะคะ เรื่องอาหารการกินของน้องเฮนรี่เพิ่งเจอคำถามเมื่อวานเลยว่าถ้าเราเอาน้องแมวตัวใหม่มาเนี่ยแล้วเราเนี่ยอยากเปลี่ยนอาหารให้น้องเลยสามารถทำได้ไหม ถ้าให้เฮนรี่แนะนำนะคะเฮนรี่ก็อยากให้น้องเนี่ยกินอาหารตัวเดิมไปก่อน แต่ถ้าใจนะคะอยากให้น้องเปลี่ยนเลยจริงๆเนี่ยค่ะก็จะแนะนำให้ค่อยๆผสมตัวใหม่นะคะไปทีละนิดละนิดละนิดกับอาหารเม็ดตัวเก่านะคะน้องจะได้คอยปรับท้องไปเรื่อยๆนะคะอย่าเปลี่ยนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็ดขาดนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยน้องอาจจะปรับท้องไม่ทันแล้วก็ท้องเสียได้แต่ในส่วนของน้องบับบ้านะคะนางกินบาฟค่ะตอนที่อยู่รัสเซียนะคะน้องกินของสดนะคะเหมือนเดิมเลยซึ่งเฮนรี่นะคะก็สานต่อเจตนาโดยการให้น้องกินบาฟเพียวๆต่อไปนะคะเพราะว่าบาฟเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากอย่างที่เคยบอกนะคะเฮนรี่เคยสอนทำบาฟไว้ด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะคะก็จะซื้อให้น้องกินเองก็เหมือนเป็นแบรนด์เดิมเลยค่ะที่เฮนรี่เคยแนะนำไปนะคะคือของ ไอบัฟยู ค่ะนี่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยน packaging อะไรพัฒนาอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้เฮนรี่นะคะไม่ได้มีใครสปอนเซอร์ทั้งนั้นเฮนรี่ให้น้องกินเองจริงๆแล้วนางก็กินอร่อยด้วยนะคะปัจจุบันตอนนี้ก็มีรสไก่แล้วก็รสเนื้อนะคะคือเขาเนี่ยจะแถมตัวผงโปรตีนของพิงพาวพาวมาให้ด้วยค่ะถ้าถามเฮนรี่ก็คือถูกใจตัวสูตรรสเนื้อที่สุดนะคะเพราะว่ารสเนื้อเนี่ยพอแกะออกมาแล้วจะเห็นเลยว่าเขาใช้ในส่วนของเนื้อแดงแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเฮนรี่จะหามันแล้วก็เอ็นของเนื้อแทบไม่ได้เลยซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าบางทีบาฟเนี่ยถ้าใส่ไขมันหรือว่าเอ็นเยอะเกินไปเนี่ยน้องอาจจะอาเจียนออกมาได้นะคะเน้นตัวเนื้อจะดีที่สุดค่ะซึ่งตัวนี้เขาก็ตอบโจทย์นะคะอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญมากๆไม่แพ้กันหลังจากที่เรารับน้องแมวตัวใหม่คืออะไรรู้ไหมคะตอบได้ไหม นั่นคือการทำประกันสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะจริงๆแล้วการทำประกันสัตว์เลี้ยงนะคะมีมานานแล้วที่ต่างประเทศนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่ไทยเพิ่งมีเข้ามาซึ่งเฮนรี่ดีใจมากคือรอมานานมากนะคะเพราะว่ามันสามารถช่วยแบ่งเบาแล้วก็ช่วยเหลือเราได้มากจริงๆค่ะซึ่งในส่วนของบับบ้านะคะเฮนเลือกทำประกันสัตว์เลี้ยงกับทิพยะค่ะตัวประกันสัตว์เลี้ยงของทิพยะเนี่ยก็สามารถเอาไปเบิกค่าฉีดวัคซีนได้ด้วยจริงๆแล้วนะคะถ้าน้องแมวมีการฉีดวัคซีนแล้วหนึ่งครั้งนะคะเราก็สามารถทำประกันสัตว์เลี้ยงให้น้องกับทิพยะได้เลยค่ะหรือบางทีนะคะบับบ้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปตบไปตีกับโบนะคะจนได้แผลขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถไปเคลมได้นะคะเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุแบบนึงเหมือนกันนะส่วนเรื่องเคลมนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาติดต่อผ่านตัวแทนนะคะเราสามารถทำเรื่องเคลมได้เลยผ่าน ไลน์ ผ่านอีเมลนะคะหรือว่าจะเป็นผ่านแอปพลิเคชันของเขาได้เลยอันนี้ไม่ได้สปอนนะคะเฮนทำเองค่ะคือจริงๆอะค่ะตัวประกันสัตว์เลี้ยงของทิพยะเนี่ยเบี้ยเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะคะแต่ว่าของเฮนเนี่ยค่ะคือไปให้สุดเลยนะคะเพราะว่าค่าเทอมน้องรอบนี้เนี่ยค่อนข้างแรงนะคะก็ประมาณหลักแสนเลยก็เลยเลือกทำแผนที่ดีที่สุดนั่นคือแผน เอ็กซ์ แอล นั่นเองซึ่งตัวแผน เอ็กซ์ แอล เนี่ยค่ะเบี้ยประกันจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะเฮนรี่เพิ่งสมัครไปเองตะกี้เลยนะคะสำหรับเฮนรี่นะคะมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับค่าตัวของน้องเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนะคะเราก็จ่ายไม่กี่บาทเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถคุ้มครองน้องได้หลายอย่างเลยเช่นค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุเนี่ยค่ะวงเงินจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อครั้งแถมไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีด้วยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันมีรายละเอียดให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นค่าเบิกนะคะฉีดวัคซีนที่เฮนรี่เนี่ยพูดไป หรือว่าจะเป็นค่ารับฝากเลี้ยง หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายที่เราเนี่ยต้องการประกาศตามหาน้องในกรณีที่อยู่ๆน้องเนี่ยก็หายไปนะคะ เอาเป็นว่านะคะเพื่อนๆเข้าไปศึกษาเองดีกว่าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม นะคะ เพราะที่พูดไปค่ะมันเป็นแค่สิทธิประโยชน์คร่าวๆเท่านั้นเองค่ะที่เฮนรี่ทำแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลก็มีให้ประมาณนี้แหละหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเฮนรี่ก็ขอตัวไปเลี้ยงลูกก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามบับบ้าให้ด้วยนะคะ ไปกดติดตามเพจ Facebook ไปกดติดตาม ไอ จี แล้วก็ TikTok ของน้องๆด้วยนะ
เชื่อไหมว่ามาถึงเนี่ยยังไม่ได้ยินน้องร้องสักแอะเลยนะ แต่กินบาร์เก่งมาก ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย